สวัสดีค่ะ หมอเจี๊ยบจาก Thecloverclinic นะคะ วันนี้ก็ครั้งที่ ห้า แล้วนะคะ ที่หมอได้มาร่วมมีโอกาสร่วมงานของบริษัท Allergan นะคะ ซึ่งเป็นบริษัทที่ผลิตโบท็อกของอเมริกาที่ทุกคนรู้จักกันดีนะคะ แล้วก็ฟิลเลอร์ Juvederm นะคะ วันนี้คลินิกของเราได้รับเกียรตินะคะ เป็นหนึ่งใน สิบ คลินิกที่ได้ใช้โบท็อกนะคะ แล้วก็ฟิลเลอร์ที่มีปริมาณสูงที่สุดในประเทศไทยนะคะ รวมกันนะคะ เป็นปีที่ ห้า แล้วอ่าจะเป็นยังไงเราก็ลองติดตามดูนะคะ สำหรับบริษัท Allergan นะคะ หลาย ๆ คนก็อาจจะทราบเนอะแต่บางคนก็ไม่ทราบว่ามันคืออะไรบ้างใช่ไหมคะ ก็จะมีโบท็อกอเมริกาที่ทุกคนรู้จักกันดีนะคะ แล้วก็ฟิลเลอร์นะคะที่พรีเมียมที่สุดนะชื่อ Juvederm นะคะ รวมไปถึงเครื่องกำจัดไขมันด้วยความเย็นนะคะ ซึ่งที่คลินิกก็มีบริการด้วยชื่อ CoolSculpting นะคะสำหรับในงานเนี่ยก็จะมีการประกาศรางวัลนะคะในคลินิกที่มียอดใช้สูงที่สุดนะคะ รวมไปถึงเรื่องของการ launch ผลิตภัณฑ์ใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นในปี สองพันยี่สิบเอ็ด สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกความไว้วางใจนะคะ ที่มีให้กับ Thecloverclinic นะคะ ปีนี้ก็เป็นปีที่ ห้า แล้วนะคะ ทุกคนก็ทราบกันดีว่าปีนี้คือเป็นปีโควิด สิบเก้า นะคะ ก็ยังมีความไว้วางใจให้มารับบริการคลินิกของเราอย่างต่อเนื่องนะคะ ก็ขอบคุณคนไข้มากจริงๆนะคะ แล้วก็หวังว่าปีๆถัดๆไปนะคะ คนไข้ก็จะไว้วางใจ Thecloverclinic เหมือนเดิมนะคะ วันนี้ก็หมอจะขอบคุณมากจริงๆค่ะ บ๊ายบายค่ะ